รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษา เทศบาลนครแม่สอดค่ะ เชิญรับชมข่าวค่ะ
ข้อมูลสถิติอุบัติเหตุในช่วงเฝ้าระวัง เจ็ด วันอันตราย เทศกาลสงกรานต์ของศูนย์ข้อมูล One Stop Service สถานีตำรวจภูธรแม่สอด พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ร่วมเข้าวัดทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
พุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าวัดทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
พุทธศาสนิกชนชาวพุทธในอำเภอแม่สอด ต่างเดินทางไปวัดต่างๆในเขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่อทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทย และอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือที่ชาวเหนือเรียกว่าประเพณีตานขันข้าว ในช่วงเช้าตรู่ของวันพญาวัน หรือในวันอังคารที่ สิบห้า เมษายน เทศกาลมหาสงกรานต์ รายงานข่าวแจ้งว่าวัดต่างๆ อาทิวัดดอนแก้ว วัดมณีไพศาล วัดชุมพลคีรี วัดสักทองวนาราม ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ประชาชนชาวพุทธต่างร่วมกันเดินทางไปทำบุญที่วัด ในเทศกาลสงกรานต์เป็นจำนวนมาก เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกับทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทย รวมไปถึงประเพณีขนทรายเข้าวัด เพื่อก่อเจดีย์ทรายและปักตุงตัวแทนปีเกิดของตนเอง โดยมีความเชื่อว่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และเพิ่มความโชคดีให้กับตนเองและครอบครัว อีกทั้งบางวัดยังได้จัดให้มีการถวายไม้ค้ำโพ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย นอกจากนี้ในตอนสายของวัดเดียวกัน ประชาชนชาวพุทธทั้งหลาย ได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่ ครูอาจารย์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทย ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายร้อยปี ให้คงอยู่สืบทอดต่อไป
บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ในแม่สอดในวันที่สี่ค่ะ
แดดร้อนเปรี้ยงกลางเดือนเมษาเช่นนี้เชื่อได้ว่าหลายๆคนคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยเทศกาลแห่งความสุขอย่างเทศกาลสงกรานต์หรือประเพณีสงกรานต์อย่างแน่นอน เพราะเนื่องจากที่เราจะได้สาดน้ำคลายร้อนในวันหยุดยาวห้าวันกันแล้ว เทศกาลสงกรานต์นี้ยังเป็นวันนัดพบของคนในครอบครัวที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนให้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันด้วยอีกทั้งยังเป็นเทศกาลที่เปรียบเสมือนวันปีใหม่ไทยให้ชาวไทยได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตลอดทั้งปี และในช่วงเทศกาลสงกรานต์เช่นนี้ ในอำเภอแม่สอดก็มีผู้คนที่ได้กลับมาภูมิลำเนาและนักท่องเที่ยวมากขึ้น สังเกตได้จากในช่วงสายในตัวเมืองแม่สอดจะมีคนมาเล่นน้ำกันอย่างมากมาย ทั้งนอกเมืองและในเมืองก็จะมีการตั้งจุดเตรียมสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานสำหรับในบางจุดที่มีการตั้งกลุ่มเล่นน้ำสงกรานต์จะเห็นมีเพียงเด็กๆเล่นน้ำไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาและหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นจึงอยากฝากถึงผู้ปกครองที่ปล่อยให้เด็กเล็กๆเล่นน้ำเพียงลำพัง ให้ดูแลและเฝ้าคอยดูอย่างใกล้ชิดเมื่อเกิดปัญหาขึ้นจะได้ให้ความช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาได้ทันและมีบางกลุ่มที่ใช้ถังบรรทุกน้ำขึ้นหลังรถเพื่อตระเวนเที่ยวไปรอบๆตัวเมือง ในความสนุกสนานนั้นก็เป็นที่น่าเป็นห่วงเพราะรถบางคันมีการดัดแปลงโดยติดโครงด้านข้างกระบะและบรรทุกคนมากเกินไปซึ่งอาจจะเกิดอันตรายได้ด้วยความห่วงใยในการขับขี่เพื่อเล่นน้ำในช่วงนี้ขอให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนโปรดใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในช่วงเทศกาลให้เป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยความสำคัญของวันสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ยึดถือปฏิบัติมาแต่โบราณช่วงวันสงกรานต์จะเป็นวันแห่งความเอื้ออาทรความรักความผูกพันที่มีต่อกันทั้งครอบครัวชุมชนสังคมและศาสนาแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนไปสู่สังคมในวงกว้างและมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนทัศนคติและความเชื่อส่วนนั้นไปและในความเชื่อดังเดิมที่ใช้สัญลักษณ์เป็นองค์ประกอบหลักในพิธีได้แก่การใช้น้ำเป็นตัวแทนแก้กันกับความหมายของฤดูร้อนในช่วงที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่นและขอพรจากบิดามารดาปู่ย่าตายายรวมทั้งแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้การสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนได้แก่การร่วมกันทำบุญให้ทานการก่อเจดีย์ทรายและเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การเล่นสาดน้ำเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงร่วมกัน นอกจากนี้ยังสร้างความรู้สึกผูกพันกลมเกลียวต่อบุคคลในสังคมเดียวกัน และสร้างความรู้สึกหวงแหนในสาธารณสมบัติของสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยการช่วยกันรักษาความสะอาดในบ้านเรือน วัดวาอาราม ตลอดจนอาคารสถานที่ต่างๆ ซึ่งโดยทั่วไปจะมีกิจกรรมในวันมหาสงกรานต์ดังนี้ จะมีกิจกรรมโดยการทำบุญตักบาตรในวันมหาสงกรานต์ ประชาชนจะลุกขึ้นมาในตอนเช้า เพื่อการจัดเตรียมอาหารในการตักบาตรถวายพระ พอจัดเตรียมอาหารเสร็จก็จะบรรจงลงภาชนะ มีถ้วยโถโอชามที่สวยงาม แล้วเอาวางเรียงลงในถาด เพื่อนำไปทำบุญตักบาตรและเลี้ยงพระประจำหมู่บ้านของตน เรื่องการแต่งตัวจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด สวยงาม มิดชิด เหมาะแก่การไปวัดของชาวบ้านและมีกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทราย ซึ่งในสมัยก่อนมีเรื่องเล่าขานกันว่า ทุกคนเมื่อเข้าวัดมาแล้วเวลาออกไปจากวัดจะมีเม็ดทรายติดเท้าออกไปด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเติมเต็มจึงมีการขนทรายเข้าวัด หรือการก่อพระเจดีย์ทรายนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรแล้วการก่อพระเจดีย์ทรายก็เป็นเพียงกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมกันทำเพราะตอนเย็นๆชาวบ้านจะพากันไปที่ท่าน้ำแล้วขนทรายกันเข้าวัดคนละถัง เพื่อนำทรายมาก่อเป็นพระเจดีย์นั้นถือว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง ที่จะให้ชาวบ้านมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว เพราะเมื่อขนทรายเข้าวัดแล้วทรายก็จะล้นวัด พระสงฆ์ก็จะนำทรายที่ชาวบ้านขนมานำไปคืนสู่แม่น้ำดังเดิม และยังมีกิจกรรมปล่อยนกปล่อยปลา การปล่อยนกปล่อยปลาในวันมหาสงกรานต์ถือได้ว่าเป็นประเพณีกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าวัดมาแล้วก็ต้องทำบุญโดยการปล่อยนกปล่อยปลา ถ้าถือตามความเชื่อแล้วอานิสงส์ในการปล่อยนกปล่อยปลา ถือว่ามีมากเลยทีเดียว แล้วแต่ว่าใครจะอธิษฐานแบบไหน เพราะการให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ที่ถูกจับมาทรมานถือว่ามีบุญมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลย ถ้าวันสงกรานต์จะเห็นประชาชนปล่อยนกปล่อยปลากันอย่างมาก และกิจกรรมที่ทำกันอย่างมากทุกเพศทุกวัยได้แก่กิจกรรมรดน้ำและสาดน้ำ หรือการส่งน้ำพระพุทธรูป มีดอกไม้ธูปเทียนไปบูชา แล้วเอาน้ำอบไปประพรมที่องค์พระ ทำเป็นสังเขป พอเป็นพิธีว่าได้แสดงความเคารพบูชาและส่งน้ำท่านในวันขึ้นปีใหม่แล้วเมื่ออัญเชิญพระพุทธรูปลงมา ก็จะมีการแห่แหนกันอย่างสนุกสนาน ส่งน้ำพระพุทธรูป แล้วก็มีการส่งน้ำพระสงฆ์ด้วย โดยมากมักจะเป็นสมภารเจ้าวัด เป็นการส่งน้ำจริงๆ ส่งเสร็จครองไตรจีวรใหม่ที่อุบาสกอุบาสิกานำมาถวาย ท่านก็ขึ้นธรรมาสน์เทศน์ อำนวยพรปีใหม่ให้แก่ผู้ที่มาส่งน้ำ นอกจากนี้ยังมีการรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือ เพื่อเป็นการขอศีลขอพรตามประเพณีและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ข้อมูลสถิติอุบัติเหตุในช่วงเฝ้าระวัง เจ็ด วันอันตราย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของศูนย์ One Stop Service สถานีตำรวจภูธรแม่สอดค่ะ
เทศกาลสงกรานต์ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของทุกๆครอบครัว เพราะลูกหลานญาติพี่น้องจะได้มาอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งปี เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็เหมือนได้กลับมาเพิ่มพลังให้กับชีวิต ให้พร้อมที่จะกลับไปรับมือกับการทำงาน และถือได้ว่าเป็นเทศกาลที่มีการเดินทางของผู้คนอย่างมากมาย จึงทำให้มีอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนมากขึ้นตามมาด้วยสำหรับอำเภอแม่สอดซึ่งอยู่ในความดูแลของสถานีตำรวจภูธรแม่สอด จากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดที่เฝ้าระวังในช่วงเจ็ดวันอันตราย มีรายงานจากการคุมเข้มของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจรของประชาชน โดยมีผลสรุปจาก สี่ วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ไม่ปรากฏอุบัติเหตุที่ร้ายแรงไม่มีผู้เสียชีวิตหรือทรัพย์สินทางราชการเสียหายแต่อย่างใด มีเพียงอุบัติเหตุเล็กน้อยและมีผู้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น โดยมีสถิติด้านการจราจรดังนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน มีอุบัติเหตุ เจ็ด ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบสาม ราย และมีการรายงานการจับกุมทั้งหมด หกร้อยหนึ่ง ราย โดยมีผู้ขับขี่ไม่สวมหมวกกันน็อกจะเป็นกลุ่มที่ถูกจับเยอะกว่ากลุ่มอื่นแต่ส่วนที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มที่เป็นผู้ขับขี่แล้วเมาสุรา เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือผู้อื่น และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงให้ความห่วงใยในเรื่องของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ยังฝ่าฝืนกฎจราจร และยังคงเมาแล้วขับ ซึ่งมีสถิติสูงมากขึ้นกว่าในช่วงปกติ และยังคงน่าเป็นห่วงอย่างมาก
ก็ครับสำหรับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ในส่วนของข้าราชการตำรวจของสภ.แม่สอดนะครับสำหรับสถิติการเกิดเหตุในเขตความรับผิดชอบของ สถานีตำรวจภูธรแม่สอดนะครับยังไม่มีการสูญเสียทางด้านชีวิตนะครับหรือว่าอันตรายสาหัสนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับซึ่งซึ่งทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจแม่สอดก็ให้ความดูแลไปนะครับในเรื่องของการเบิกพรบซึ่งขณะนี้ท่านผู้กำกับนะครับท่านพันเอกราชอินทสืบรวมถึงผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานก็ให้ความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องการดูแลช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับโดยการตั้งจุดบริการทุกจุดนะครับในเขตท้องที่ ตำบลทั้งหมดเก้าตำบลนะครับก็ให้ความดูแลดูแลความปลอดภัยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดนะครับช่วงนี้เรามีมาตรการในเรื่องสามมสองขหนึ่งรนะครับและเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเพิ่มเติมแก้ไขตามมาตราสามสิบเอ็ดวงเล็บเจ็ดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง คนผู้โดยสารนะครับนั่งดื่มสุราว่าจะเป็นในกระบะกระบะท้ายนะครับรวมไปถึงในรถเก๋งก็ดีนะครับหากเจ้าที่ตำรวจพบก็ถือว่ามีความผิดนะครับซึ่งโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งบาท ความผิดนะครับก็หาเป็นผู้ขี่ เป็นผู้ขับขี่รถในขณะเมาสุรานะครับตอนนี้สภ.แม่สอดได้จับกุมนะครับผู้ที่ฝ่าฝืนความผิดดังกล่าวไปแล้วนับแต่ที่สิบสองเมษายนถึงวันที่สิบสามเมษายนนะครับ ทั้งหมดยี่สิบสองรายนะครับซึ่งโทษจำคุกเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับก็ฝากไปเตือนพี่น้องนะครับว่าถ้ารู้ว่าดื่มสุราแล้วนะครับก็อย่าไปขับขี่บนท้องถนนนะครับซึ่งโทษจำคุกสูงนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับ ในขั้นตอนนะครับเมื่อไม่ว่าจะเป็นการขับขี่รถจักรยานจักรยานยนต์นะครับ สามล้อเครื่องรถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพหรือว่ารถทุกชนิดนะครับ ที่เป็นยานพาหนะนะครับถ้า เจอจุดตรวจนะครับถูกเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะต้องถูกจับกุม นะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยต้องส่งนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สอดนะครับแล้วก็จะถูกดำเนินคดีฟ้องศาล ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับซึ่งตรงนี้ ก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องนะครับว่า ถ้ารู้ว่าเมานะครับก็อย่าขับขี่นะครับก็ฝากไปยังพี่น้องนะครับขอช่วงเที่ยวสงกรานต์นะครับก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่รวมถึงโดยสารนะครับว่าจะได้ทำความผิดนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีปีใหม่ครับผม
เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ว่ามีอุบัติเหตุรถชนรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย เหตุเกิดหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูถนนสายแม่สอดตาก เขตเทศบาลนครแม่สอด ร้อยตำรวจโทสมเกียรติอินทานทุม ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด พร้อมด้วยอาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือนเทศบาลนครแม่สอด และมูลนิธิตากร่วมใจสงเคราะห์ รีบรุดลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทันที ในที่เกิดเหตุพบนายเมียววินอัน อายุ ยี่สิบห้า ปี นอนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและแฟนสาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย พร้อมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียนกไก่ททงพพานหกศูนย์สี่ตาก พลิกตะแคงอยู่กลางถนน หน่วยกู้ชีพจึงรีบทำการปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้น พร้อมนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทันที ห่างกันเล็กน้อยพบนายวัฒนพรเพชรลีรัตน์เจ้าของรถยนต์โตโยต้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้นอหนู สามหกเจ็ดหนึ่ง กำแพงเพชรยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ขณะที่ตนกำลังขับรถยนต์มาถึงยังจุดที่เกิดเหตุ ได้มีรถของนายเมียวินอันขับขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับแฟนสาว แล้วทำการแซงข้ามเลนมาโดยไม่ได้สังเกตเห็นรถยนต์ของตนซึ่งขับมาในเลนด้านขวา จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงบันทึกปากคำพร้อมถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุเก็บไว้เป็นหลักฐาน พร้อมจะได้นัดหมายคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนหาสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
หมดเวลาสำหรับการรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด สำหรับวันนี้ ดิฉันนางสาวการศิริวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้ ภาษาพม่าคำตอบ สำหรับผู้ชาย ใช้คำว่าตะบิดอ ตะบิดอ ตะบิดอแปลว่าข้าพเจ้า ถ้าแปลเป็น ถ้าแปลจากภาษาพม่าโดยตรงเป็นภาษาไทยก็แปลว่า ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์แปลว่าตะบิดอ တပည့်တော်แปลว่ารู้สึก ไม่ต้องใส่คำว่าดอก็ได้ คำว่าတပည့်คำว่าတပည့်เฉยๆก็เป็น แปลว่า รู้สึก ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ที่นี่เราเรียนคำว่า ขอบคุณ หรือขอบใจ ขอบคุณ ขอบใจ ภาษาพม่าว่า ကျေးဇူးတင်ပါတယ် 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 หรือ ကျေးဇူးပဲ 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 แปลว่าขอบคุณหรือว่าขอบใจ ถ้าเราอยากจะ พูดแบบพูดจาสุภาพก็ ကျေးဇူးပဲหนอ ทีนี้ใส่คำว่าหนอเหมือนกับภาษาพม่าเหมือนกันภาษาภาษาไทย ကျေးဇူးပဲနော် หรือကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် แปลว่าขอบคุณ ขอบคุณ หรือขอบใจ ขอบใจก็ได้ ทีนี้ อยากจะบอกอาตมาอยากจะบอก พิเศษ ว่าสำหรับคนไทย คนไทยที่ไปช่วยเหลือนากิฟ เมื่อสองปีที่แล้ว พายุนากิฟเข้าประเทศพม่า คนไทยไปช่วยเหลือเยอะ ไม่ว่าจะเป็น คารวะหรือพระ ก็ไปช่วยเหลืออยู่ ก็คนพม่าก็ บอกคนไทยว่าบอกคนไทยทั่วประเทศเลยว่า ကျေးဇူးတင်ပါတယ် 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 แล้ว คำว่าขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคน ภาษาพม่าว่า အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် အားလုံးကိုนี้แปลว่าทั้งหมด အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစေကွာ လေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင် နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင် နေတို တွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
จังหวัดตาก กำหนดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัย รักวัฒนธรรมไทย ไร้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อลดปัญหาความรุนแรง การสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์ สร้างจิตสำนึกความปลอดภัย ส่งเสริมและคงไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรม ร่วมปลูกฝังค่านิยมในการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ดีและถูกต้องโดยกำหนดช่วงเวลาตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ห้ามรถบรรทุกภาชนะบรรจุน้ำเพื่อที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่ ห้ามอนาจารลวนลามเพศตรงข้าม ห้ามเล่นน้ำรุนแรง การจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนด โดยจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ ป้ายเตือน ป้ายกีดขวางอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งจังหวัดตากได้กำหนดไว้ทั้งหมด สิบสาม แห่งดังนี้ อำเภอเมืองตาก บริเวณหาดทรายทอง ตำบลป่ามะม่วงและน้ำตกลานสาง ตำบลแม่ท้อ อำเภอบ้านตาก บริเวณริมแม่น้ำปิง ฝั่งตะวันตก ตำบลตากตก อำเภอสามเงา บริเวณหาดทรายริมแม่น้ำปิง หมู่ห้า พัทยาสอง ตำบลสามเงา และหาดทรายในเขื่อนภูมิพล ตำบลสามเงา อำเภอวังเจ้า บริเวณตลาดวังเจ้า ตำบลวังเจ้า อำเภอแม่สอด ในพื้นที่ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ตำบลแม่สอดพื้นที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่า ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่ระมาด ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด ตำบลแม่ระมาด อำเภอท่าสองยาง ในเขตเทศบาลตำบลแม่ต้าน ตำบลแม่ต้าน อำเภอพบพระบริเวณทางเข้าน้ำตกพาเจริญ ตำบลช่องแคบ และบริเวณทางเข้าน้ำตกป่าหวาย ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภออุ้มผาง บริเวณห้าแยกเทศบาลตำบลอุ้มผาง ตำบลอุ้มผาง ขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามประกาศเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน พระวิทยาคมมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นครูอัตราจ้างปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนและเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สิบสอง อัตรา ประกอบด้วยครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษาจำนวน สอง อัตรา ครูผู้สอนวิชาคอมพิวเตอร์จำนวน หนึ่ง อัตรา ครูผู้สอนวิชาภาษาพม่าจำนวน หนึ่ง อัตรา ครูผู้สอนวิชาคหกรรมจำนวน หนึ่ง อัตรา ครูผู้สอนวิชา ไอ เอส จำนวน สอง อัตรา ครูผู้สอนวิชาดนตรีจำนวน หนึ่ง อัตรา เจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์หรือแลบบอยจำนวน หนึ่ง อัตรา เจ้าหน้าที่พัสดุจำนวน หนึ่ง อัตรา ผู้ที่สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องธุรการโรงเรียนสรรพวิทยาคม โดยจะมีการสอบสัมภาษณ์และวัดความรู้ความสามารถภาคปฏิบัติในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และทำการประกาศผลในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องธุรการโรงเรียนสรรพวิทยาคม